รู้จักการรับรองสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ Made in Thailand หรือ MiT ในโลกที่การค้าระหว่างประเทศต้องพบเจอความท้าทายหลากหลายรูปแบบ การแข่งขันการค้าเสรีที่รุนแรงมากขึ้น จากปัจจัยดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยด้วยเช่นกัน ดังนั้นการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน และสร้างโอกาสทางการค้าให้เกิดขึ้น จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ภาครัฐและเอกชนต้องร่วมกันผลักดันให้เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของการยกระดับสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ หรือ Made in Thailand ขึ้น ทั้งนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้ผลักดันให้มีการแก้ไขกฎกระทรวง กำหนดให้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ ที่ได้ขึ้นบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อไว้กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน โดยกำหนดให้ภาครัฐจัดจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของวัสดุหรือครุภัณฑ์ที่จะใช้ในงานจ้าง เพื่อให้สินค้า Made in Thailand มีโอกาสเข้าถึงระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทต่อปี หากคิดสัดส่วนร้อยละหกสิบที่ผู้ประกอบการไทยมีโอกาสเข้าถึงได้ จะมีมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ และช่วยสร้างเศรษฐกิจให้เติบโตในระยะยาว สินค้า Made in Thailand ที่มีโอกาสเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐได้แก่ กลุ่มงานจัดซื้อ อาทิ วัสดุครุภัณฑ์สำนักงาน ครุภัณฑ์การศึกษา ชุดยูนิฟอร์ม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มงานจ้างก่อสร้าง ซึ่งได้แก่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมด สินค้าที่ได้รับการรับรอง Made in Thailand นอกจากจะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือมากขึ้นจากคู่ค้าและผู้บริโภค รวมไปจนถึงการสร้างโอกาสในการขยายการค้าไปยังต่างประเทศที่นิยมสินค้าไทยได้มากขึ้นด้วย โดยในระยะต่อไป สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ยังได้วางแผนการผลักดันสินค้าที่ได้รับการรับรอง Made in Thailand ไปสู่การจัดซื้อในห่วงโซ่การผลิตของภาคอุตสาหกรรม และผลักดันให้ผู้บริโภคหันมาสนใจและบริโภคสินค้า Made in Thailand มากขึ้นด้วย ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถขอขึ้นทะเบียนรับรองสินค้า Made in Thailand และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท เอฟ ที ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่ส่วนงาน Made in Thailand สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์